สวัสดีครับพบกับผมและครอบครัว เจ เอ็น พี หนึ่งหกแปด คนเล่นบุญของเราวันนี้ได้ไปเที่ยว ที่หาดแสงจันทร์ระยองนะครับ เพื่อนนำพามา พามาเที่ยวกัน ก็เลยได้หยุดได้ลาได้มาเที่ยวกัน พาลูกมาเที่ยว เดินเล่นชายหาด เดินเล่นกลางคืน ได้กินของนู่นนี่นั่นมากมายครับ ถือว่าสวยมากนะครับหาด บรรยากาศก็ดีของกินก็ราคาดี ได้เยอะครับราคาปกติทั่วไปแต่ได้เยอะปริมาณเยอะของทะเล ได้กินอร่อยเพลิดเพลิน ลองสัมภาษณ์ลูกสาวผมดู ว่ามาเที่ยววันนี้รู้สึกยังไง พลอย พลอย มาบอกหน่อยเร็วว่ามาเที่ยวรู้สึกยังไงวันนี้
รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ
เดี๋ยวยาวไป
โห ลมแรงมากเลยค่ะ ตอนนี้ โอ้โห ลมโคตรแรงอะตอนเนี้ย ฝนก็เหมือนจะตกแต่ก็ไม่ตก ลมแรงคลื่นก็แรงการทุกอย่าง
ของอร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับที่ระยอง มีคลื่นและพายุมากมาย แต่ไม่ได้แรงจนขนาดนั้นอันนี้มันสายล่อฟ้าชัดๆนะครับ ผมทำเอฟเฟกต์เล่นนะครับไม่ได้มีอะไร มาเที่ยวกันเยอะๆหาดสวยเดินเล่นสบาย หาดแสงจันทร์เป็นจุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดที่ทุกคนน่าจะมา ประทับใจทั้งการเที่ยวและของกิน มากมาย ปลาหมึกตัวใหญ่ๆหอยตัวใหญ่ๆหอยแมลงภู่ตัวใหญ่ๆว่างๆก็นั่งเล่นสูดบรรยากาศทะเลกินอิ่มแล้วก็ไปมองทะเลก็จะหลับ พักผ่อนจากการทำงานรีแลกซ์มากมาย นั่งกินข้าวอาหารกันให้อร่อย ถ่ายรูปชมวิว แอคชั่นตอนเย็นมากมายก็ได้ครับ วิวสวย หลายๆที่เลย อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันในวันหยุดวันว่างวันพักผ่อนรีแลกซ์ก็เป็นจุดหนึ่งที่ ไม่ไกลจากกรุงเทพและโคราชเท่าไหร่นะครับ ผมมาจ จากโคราชก็สนุกสนานมากมาย นั่งมากับเพื่อน ได้พาลูกพาเมียมาเที่ยวครับในวันหยุดของเรา เฮฮาปาร์ตี้ มันมันกันสนุก และเวลาของวันก็จะหมดไปก็ต้องกลับไปลุยและลุยงานกันใหม่ตั้งใจทำงานกัน ต่อไปวันหยุดเราก็ต้องสนุกสบาย ผ่อนคลายชีวิตที่มันหนัก ในบางหลายๆเรื่องที่ทุกคนต้องเจอ เราก็ได้มาผ่อนคลาย ได้กินได้อิ่มได้นอน ได้เดินได้เที่ยวชมวิว ห่างจากที่เดิมๆที่เราลุยงานทำงานกันมาเหนื่อยแล้ว พักผ่อนผ่อนคลายสบาย อาจจะไม่สบายกระเป๋า แต่เราสบายกายสุขใจ ได้กินได้ กับอาหารสุดอร่อย ปลาหมึกตัวโตๆ ข้าวชามใหญ่ๆ กินแบบจัดไปเหลือห่อกลับไปกินต่อ สุดยอดจริงๆครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ ถูกใจอย่าลืมกด ไลค์ให้ด้วยนะครับ